สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งามไส้ แปด ปีระบอบประยุทธ์ ได้ปรสิตสุดเน่า หากจำกันได้ บรรดาองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สมัยรัฐบาล ไม่ว่าจะคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ ถูกกล่าวหาสาหัสสากรรจ์ ว่าใช้อำนาจครอบงำ จนถูกประณาม เดินขบวนขับไล่ แต่องค์กรอิสระในระบอบประยุทธ์กลับไม่ถูกแทรกแซงครอบงำ เพราะสามารถตั้งคนเข้าไป เป็นกรรมการโดยผ่านสวเลือกตั้ง สองร้อยห้าสิบ คนได้อย่างสบายๆ มันจึงไม่ใช่การครอบงำแทรกแซง แต่องค์กรอิสระที่ไม่อิสระกลายเป็นหนึ่งเดียวกับระบอบประยุทธ์อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ประชาชนสัมผัสได้ด้วยตาตัวเอง กรณีแล้วกรณีเล่า ทั้งคดีนาฬิกาหรู ยี่สิบ เรือนยืมเพื่อน อยู่บ้านหลวงหลังเกษียณ ใช้น้ำไฟฟรี หัวหน้าคสช.ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ บัตรเขย่ง ไม่มีเครื่องคิดเลขสสปัดเศษ กระทั่งกรณีถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบถ้วน ตามรัฐธรรมนูญ ทุกคดีความรอดได้หมดเพราะอภินิหารทางกฎหมาย จึงไม่แปลกที่ผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภากระทั่งกกต.จะตีตกคำร้องทันที เมื่อมีผู้มายื่นให้พิจารณา ปมพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีครบ แปด ปี ไม่สามารถอยู่ในเก้าอี้ตามรัฐธรรมนูญได้หรือไม่ ทางที่เป็นหน้าที่กลับเอามือซุกหีบ แม้สุดท้ายที่ยังไม่ท้ายสุด ยี่สิบสี่ สิงหาคมปี หกห้า ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ เก้าต่อศูนย์ รับเรื่องไว้พิจารณาตามที่พรรคร่วมฝ่ายค้านยื่นต่อสภา และมีมติ ห้าต่อสี่ ให้พลเอกประยุทธ์หยุดพักงานจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยออกมา ล่าสุดกรณีเจนุชหรือมาดามนุชที่สะท้อนความเน่าเละเทะของระบบโครงสร้างอุปถัมภ์ในหน่วยงานรัฐ กอรมน ตำรวจและสวลากตั้ง ทั้งที่เป็นเรื่องสุดอื้อฉาวทั้งเมือง เริ่มจากสว กับข้อครหาใช้เส้น ฝากกิ๊ก เข้าตำรวจ แม้อายุ สามสิบเก้า เกินกำหนด เส้นใหญ่ จนมีสิบโทหญิงมาเป็นทหารรับใช้ แล้วทำทารุณกรรมสารพัด ชื่ออยู่กอรมนได้ อายุราชการและเงินทวีคูณ แต่ตัวอยู่ราชบุรี ได้เป็นผู้ประสานงานสว ที่ปรึกษาการมาธิการ และอีกหลายๆอย่าง ซึ่งหากสิบโทหญิงไม่ร้องทนายดัง ขอให้ช่วยพาพ้นขุมนรก เรื่องก็คงไม่แดงโร่ขึ้นมา ที่ชวนตะลึงก็คือพลเอกสิงห์ศึก สิงห์ไพร ประธานคณะกรรมการสอบจริยธรรม วุฒิสภา สั่งตีตกคำร้องของวัชระ เพชรทอง ที่ยื่นให้สอบกรณีเจนุชอ้างดื้อๆ ไม่รู้ให้สอบสวคนไหน ผิดเรื่องใด ทำไม กล้าตบหน้าสังคมขนาดนี้ได้ ไม่แปลกใจทำไมนักข่าวสภาถึงตั้งชื่อวุฒิสภาชุดนี้ว่า สภาปรสิต ดูดกินภาษีประชาชน แต่ทำหน้าที่แค่รับใช้คนที่เลือกตั้งตัวเองเข้ามาเท่านั้น ทำตัวเป็นอุปสรรคต่อกระบวนการนิติบัญญัติ ขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย ตลอดมา ล่าสุดก็ล่าชื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความกฎหมายเลือกตั้งปาร์ตี้ลิสต์สูตรหารหนึ่งร้อยอีก เหมือนจงใจ ป่วนเพื่อให้รัฐบาลสามปออยู่ในเก้าอี้ได้นานที่สุด ที่กล่าวมาแค่ยกตัวอย่างการทำงานของบางหน่วยงานที่เห็นอย่างชัดเจน อย่างที่รู้คนในหน่วยงานเหล่านั้น รวมถึงองค์กรอิสระต่างๆ ล้วนแต่กินหรูอยู่สบาย รถเบนซ์ต้อง เอส คลาส ป้ายแดงรุ่นท็อป บี เอ็ม ดับเบิลยู ต้องซีรีส์เจ็ด เปลี่ยนใหม่ทุกสามปี เงินเดือน สามถึงห้า แสนบาทอย่างต่ำ ประกันสุขภาพ ปีละแสน อยู่รากงอกเก้าปีบ้าง สี่ถึงเจ็ด ปีบ้าง บางหน่วยมีรถประจำตำแหน่งแล้ว ยังมีรถสั่งการพิเศษเข้าไปอีก รวมทั้งที่เคยเป็นข่าวเช้าเมื่อ กสทช ขอให้ครม.มีมติ จ่ายค่าเสียโอกาส สอง ปี เพราะไปทำงานอย่างเดียวกัน ไม่ได้หลังครบวาระ ทั้งที่ก่อนหน้ามีข่าววิ่งกันฝุ่นตลบ เพื่อเข้ามาเสวยสุข อาหารกลางวันเด็กนักเรียน กว่าจะเพิ่มจากมื้อละ ยี่สิบ บาท เป็น ยี่สิบเอ็ด บาท พิจารณากันนานเป็นชาติ แต่ประเทศกลับอุดมไปด้วยเหล่าปรสิตที่เป็นปลิงดูดเลือดประชาชนอยู่เต็มไปหมด แปด ปีระบอบประยุทธ์ สร้างปรสิตที่หยั่งรากลึกและแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่านัก งานนี้กรรมกำลังไล่ล่า ประยุทธ์วันนี้พังเพราะตัวเองและบริวาร น่าอนาจใจยิ่งนักที่จนถึงวันนี้ประยุทธ์ จันทร์โอชา ยังไม่เข้าใจสถานการณ์ของตนเองในสายตาของประชาชน ยังเชื่อตามคนรอบข้างโดยเฉพาะข้อมูล ไอ โอ ที่เขียนเลียแบบไม่กระดากปากว่าสารพัดจะดี สารพัดจะมีผลงาน และทั้ง ไอ โอ กับสลิมที่หัวปักหัวปั๊ม เกลียดชังคนชื่อทักษิณพยายามที่จะขุดผีมาหลอกหลอนผู้คนว่าคุณทักษิณอยู่เบื้องหลังการขับไล่ประยุทธ์ คุณทักษิณจ้างสื่อมวลชนให้เขียนด่าและขับไล่ประยุทธ์ โชว์ผลงานที่ด้อยสติปัญญากันอย่างเต็มที่ แย่ตรงที่ประยุทธ์ดันเชื่อว่านี่คือผลงานที่จะช่วยให้รอด ทั้งๆที่ปม แปด ปี ตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ทั้งประชาชน ทางนักวิชาการ และทั้งสื่อมวลชน เขายืนอยู่บนหลักการ ว่าประยุทธ์เป็นนายกมาครบ แปด ปีแล้วจริงๆ จึงอยากเห็นความสง่างาม ไม่ใช่ความพยายาม ที่จะแถตีความเพื่อประโยชน์ตัวเอง และไม่มีใครอยากที่จะเห็นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม แทรกแซงการทำหน้าที่ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เพราะแม้ว่าจะถูกแต่งตั้งขึ้นมาในยุคประยุทธ์ครองอำนาจ แต่ก็ต้องตั้งมั่นในการทำหน้าที่อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม ไม่เอียงเข้าข้างใคร ไม่ใช่ว่าผู้คนสงสัยหรือหวาดระแวงไปเอง แต่เพราะคนข้างกายที่ประยุทธ์กระเตงอุ้มใช้งานนั่นแหละ ที่ทำให้ผู้คนทั้งสังคมสงสัย ก็คือดอนปรมัตถ์วินัยที่ออกมาเป็นตุเป็นตะว่าครม.รู้ล่วงหน้าอยู่ก่อนแล้วว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีมติสั่งให้ประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่นายก ถามง่ายๆ ดอนรู้ได้อย่างไร รู้มาจากไหน เพราะศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่ต้องรักษาคำวินิจฉัยไว้เป็นความลับ ก่อนที่จะมีมติใดๆออกมา จะไปเที่ยวบอกใครก่อนลงมติไม่ได้ ว่าจะลงมติอย่างไร ผลจะออกมาอย่างไร เจตนาจะอวดว่ารู้ล่วงหน้า แต่กลับพลอยพาให้แย่มากขึ้น เพราะการรู้ล่วงหน้า แปลว่าจะต้องมีการไปคุย ซึ่งทำให้สงสัยว่าคุยกับใคร แทรกแซงหรือไม่ นี่คือหนึ่งในคนข้างกาย ที่พาให้ย่ำแย่หนัก เช่นเดียวกับการทำหน้าที่กระบอกเสียงคนใหม่ รีบเร่งหวังทำผลงาน แต่กลายเป็นยิ่งทำให้แย่หนักมากขึ้น ทั้งการที่โต้เขาไปทั่ว จนกลายเป็นการสร้างศัตรูให้นายเพิ่มขึ้น แถมยังทำให้นายกลายเป็นคนที่ยิ่งดูด้อยมากขึ้น เพราะในขณะที่ผู้นำนักบริหารคนอื่นๆ เขาใช้วันหยุดทำงาน แต่กับประยุทธ์ กระบอกเสียงกลับทำให้เห็นภาพคนที่ทำแต่เรื่องส่วนตัว ซึ่งประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไร นอกจากจะพัง เพราะตัวเองที่ยึดมั่นถือมั่น จนเหมือนกับการหลงตัวเองแล้ว ยังพังเพราะคนรอบข้างด้วย โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เขียนเอง ร่างเอง อำนาจเก่าจะมาครองเมืองกลับโดนกฎหมายที่ตัวเองเขียนเอง มาเล่นงาน แต่ก็มีพวกชอบเลีย อ้างกฎหมายมาตราโน้นนี่นั่น ให้อยู่ในอำนาจต่อไป ต้องบอกว่าโง่อวดฉลาด เล่นเกมแต่คุมเกมไม่เป็น หลงอำนาจ อาฆาตน้อง คือได้รับบทเรียนน่าอาย หยุดปฏิบัติหน้าที่ ตัวเองนี่แหละ ตำแหน่งงานมากกว่า ความรู้ความสามารถของตัวเอง ไม่เคยจะยอมรับความจริงว่าทำพัง โทษแต่รัฐบาลอื่น เมื่อเกือบสิบปีที่ผ่านมา ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ Daily News และ Bangkok Today ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ